ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ KowClip Channel คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Civilization 6 กับ Dido นะครับ ก็ ไป บุกกันต่อเนาะจากวันที่แล้วก็คือเราจัดการถล่มเรือดำน้ำของโปรตุเกสไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็ ลงนิวเคลียร์ไปประมาณ 2-3 ลูกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จากที่เห็นตะกี้ก็คือเดี๋ยวผมจะได้ thermal nuclear แล้วนะ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดผมไม่เคยใช้เลยใช่ไหม <laughs> ตั้งแต่ลงคลิปมา เพราะผมรู้สึกว่าสร้างแล้วมันเปลืองอะ แต่ถ้าเรามีแบบว่าเมืองที่มันอยู่ติดกันอย่างเช่น เมืองเนี้ย มันก็น่าจะ ลงดอกเดียวได้3เมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยมันรัศมี2ช่องใช่ไหมเดี๋ยวกันนะ2เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมลง thermal nuclear ตรงเนี้ย เราได้3เมืองเลยนะ คือผมก็แบบอ๋อเออว่ะ <laughs> ทำไมไม่นึกมาก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วเมืองมันห่างกัน3ช่องได้ไง1 2 3ดูเหมือนว่าถ้าเมืองที่มันมีทะเลตัดผ่านมันจะตั้งใกล้กันได้นะครับ ถ้า ไม่รู้ logic เกมเหมือนกันผมก็ไม่ได้อ่านดูละเอียด ก็ประมาณนั้นก็เป็นว่าถ้า thermal nuke ลงตรงเนี้ยผมได้3เมืองฟรีๆเลยนะ เดี๋ยวมาลงกันนะครับ หลังจากได้นิวเคลียร์แล้ว ส่วนคันนี้เราทำไงดี เรามาประจำเมืองไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะ โอเค ตังก็มีนะครับ อัพไปเลย แล้วเดี๋ยวผมเอาใครดี ม็อกช่าอยู่ไหน เอาประจำเมืองที่มัน เมืองนี้ อ่ะ turn ถัดไปเดี๋ยวเราเคลียร์เกาหลี ให้หมดนะครับ เราจะได้ไปญี่ปุ่นต่อ จริงๆเราได้กี่เมืองแล้วเนี่ยเมืองหลวง Domination ได้9แล้วนะครับ ขาดอีก2เราขาดใครอ่ะ เราขาดญี่ปุ่นแน่แหละ1แล้วก็ อาระเบียเหรอ อาระเบียก็ได้มาแล้วนะ ก็ขาดใครอ่ะ อ๋อ นี่ <laughs> ลืมคนนี้ไปเลย
The children of the nuclear age.
โอเค แล้วเรือเราอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเรือแล้วด้วย เดี๋ยวเราเอา ฝั่งนี้ก็บุกทางนี้อยู่ใช่ไหม เราจะพอยัง หรือว่าเราจะเคลียร์ตรงนี้ไปเลย บวกระยะแล้วก็ยิงก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปบูลลี่ นักรบมันเลยครับ warrior 2ดาวเอามาทำไม โอเค วิศวกรกดไปเลย ก็ spy หลับไปได้แล้ว ขี้เกียจมาสั่งการแล้วนะครับ นิวเคลียร์เราเป็นไงบ้าง ไม่เหลือเลยนะ แต่ผมมี thermal nuclear ดอกหนึ่งอะเรามา ลองกันดีกว่าเนาะ มันไม่เห็นนะต้องทำไงดีเอาเครื่องบินมาใช่ไหมเอาเครื่องบินมาดู ส่วนตรงนี้ก็หุ่นยนต์เรายึด เลยครับตรงนี้ด้วย ยึด เกาหลีเลยให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยเกาหลียังไม่ล่มสลายเนาะ เก็บเมืองไว้นะครับแล้วเราก็ ทำนิวเคลียร์ไม่ได้แล้วทำเลย <laughs> เรือดำน้ำนิวเคลียร์ทำมาก็ได้วะ เนี่ยมันทำไม่ได้เนี่ย โอ้ยอยากได้ยูเรเนียมมากเลยตอนนี้ ไม่มีอะไรให้ทำละบ้านเรา เดี๋ยวต้องยื้อด้วยการทำโปรเจกต์ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า ขี้เกียจสั่งการแล้วอ่ะ คือสร้างอะไรก็ได้แล้วไหมไม่ก็อยู่อู้เฉยๆไปก็ได้ ดูดิแต่ละคน สร้างไป เนี่ย สร้างไปครับ <laughs> ต้องมาสั่งการอีก แย่เลย ลำนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยว เคลียร์โปรตุเกสให้เรียบร้อย เอ้าไปยืนอยู่กับเรือได้ด้วยหุ่นยนต์โอ้โหสุดยอดมาก หุ่นยนต์เรานี่ ใกล้จะพังแล้วเดี๋ยวผมให้เดินออกมาก่อนนะครับจะได้ไม่โดนนิวเคลียร์ เครื่องบินเราเอ้า จัดไปครับ อยากได้ยูเรเนียมมันไม่มี ลำนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ลำนี้บอมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราลง thermal ได้เลยไหม ไม่ถึงนะครับต้องลงตรงนี้นะ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวให้ย้ายมาเมืองนี้ แล้วก็ builder เรา ทำลานสกีไปแล้วกัน เรือของเราก็ อัพยศเดี๋ยวไปกันต่อนะครับไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เองไม่ไกล ไปครับ โอเค spy เราทำอะไรดี ดักฟังข้อมูลไหม เหมือนเดิม เก็บข้อมูลนะครับ แล้วเหลือเมืองไหนบ้างนะอ๋อเหลือเมืองตรงนี้ใช่ไหม ทำไงดีซื้อเครื่องบินมาเลยไหม หุ่นยนต์เราจะพังอยู่แล้วเนี่ย ใช้นิวเคลียร์เยอะเกินนะ <laughs> หุ่นยนต์ผมเยอะเกินไปเหรอ นี่ไงเดี๋ยวหุ่นยนต์ผมจะได้ buff บวกพลังโจมตีอีก30นะครับ เกาหลีก็จะประวัติศาสตร์เกาหลีจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ <laughs> เร็วๆอยากลงแล้ว
The incomplete becomes complete.
ได้บัฟหุ่น ยนต์มาแล้วนะครับ
There's class warfare, all right, but it's
เราจะเปลี่ยนการ์ดอะไรไหม อยากได้การ์ดที่มันไม่มีการ์ดขุดยูเรเนียมได้เพิ่มขึ้นเหรอ แม่แย่เลยนะ unit เราได้พลังโจมตีบวก5แล้วก็สงครามลดลง ความพะวงในสงครามลดลง ไม่เอาเอาไว้อย่างนี้แหละ หุ่นยนต์ผมเดี๋ยว เคลื่อนที่ได้เท่านี้แต่ เคลื่อนที่ได้เยอะกว่าโดดนี่มันจะมีประโยชน์อะไรวะเนี่ยถ้า หมายถึงว่าการกระโดดจะมีประโยชน์อะไร เดี๋ยวก่อนนะ เราก็เข้ามาแถวๆนี้ได้ใช่ไหม1 2เดี๋ยวนับก่อนนะครับ1 2โอเคไม่ถึงเรือเรา ได้เวลาแล้ว เอาเลยครับลง Thermal Nuclear Device ดอกเดียว3เมือง ร่วงหมดแน่นอนจังหวะนี้ ต้องแบบปิดนี้ด้วยไหม ตูม โอ้โหมีวงแหวนล้อมรอบด้วย แม่สุดจัด เนี่ยโอ้โหดอกเดียว3เมือง <laughs> โอ้สุดยอดมาก เดี๋ยวเรา โอ้เดี๋ยวอ้อมค่อยอ้อมมายึดเดี๋ยวส่งหุ่นยนต์มายึดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ทำ อันนี้ไปแล้วกันแล้วก็สร้าง spaceport ไปจะได้ไม่ต้องมาถามอีกว่าให้ทำอะไร spaceport ทำไปเลยไป เนาะ มีอะไรให้ต่อคิวทำอีกเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาถาม ไปครับ เขตชุมชน เรือดำน้ำมาอีกแล้วเหรอ ยังไม่หมดไปอีกเหรอ ไปครับหุ่นยนต์ลุย ยึดได้ยึด หรือตัวไหนเรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างตัวนี้ใช่ไหมเดินมาได้ ยิงได้ครับจัดเลย ลำนี้ทิ้งระเบิดเฉยๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เก็บนิวเคลียร์ไว้ลงญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมเมืองนี้ที่เรายังจะต้องบุกไป ผมทำอะไรกับเมืองนี้ได้บ้าง เราซื้ออะไรได้บ้าง หุ่นยนต์ซื้อไม่ได้หุ่นยนต์ราคาถูก <laughs> ซื้อไม่ได้ อยากได้ยูเรเนียม ตอนนี้ ยูเรเนียมไม่มีใครขายให้เราอยู่แล้วแหละ เราเอาไงดี ไม่งั้นก็คือต้องเอา พวกนี้มาเดินมาทางนี้ ใช้เวลาประมาณ 2-3 turn ก็เดี๋ยวผมให้รถถังเดินมาด้วยนะครับ ส่วนคนนี้อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรายึด เมืองนี้ของซาลาดินก่อน โอเค เรียบร้อย เมืองนี้ยังไง ซ่อม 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 ซ่อมสร้าง spaceport จัดไป เมืองนี้ล่ะ ทำอะไรได้ไหม spaceport ก็ทำไม่ได้ งั้น ทำโครงการไปนะ <laughs> เครื่องบิน fighter ลำนี้เราไปไหนดี มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ลำนี้เดี๋ยวโผล่ออกมาได้แล้ว คือประเด็นคือหุ่นยนต์ผมมัน ฟื้นเลือดไม่ได้ด้วย เพราะว่าเราไม่มียูเรเนียมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะบุกเมืองไหนก่อน สองเมืองนี้ก่อนแล้วกัน เห็นแล้ว ยิงเลย Builder ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้ เครื่องบินเราอัพยศได้นะครับ โอเค ตี Naval Unit ได้แรงขึ้น เดี๋ยว เรามีลำหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม โฉบมาถึงนี่ได้ดีมาก เยี่ยมไปเลย เทิร์นถัดไปครับ เอายูเรเนียมมาเพิ่มหน่อย <laughs> มีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วปะยูเรเนียม ไม่มีแล้วครับ ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ตรง ในของเมืองสองเมืองเนี้ย เมืองนี้ไม่มีอะไรผมตั้งมาทำยูเรเนียมอย่างเดียว โอเค แล้วเดี๋ยวลงเขต ลงตรงนี้เลยดีกว่าเนี่ย ใช้เวลา600กว่า turn <laughs> ทำงานไป อุ้ยมันมีเครื่องบิน โอ้โห โอ้สองลำเลยเหรอ ดีนะเนี่ยไม่ตาย โปรตุเกสเขาอยากสงบศึกนะครับ ซาลาดินนี่ได้แล้วมั้งเอายูเรเนียมมา
لا.
ไม่มีเหรอ อยากได้ยูเรเนียมเอามาฟื้นเลือดหุ่นยนต์ หุ่นยนต์รีบๆมาเลย รีบๆมายึดเมืองนี้ เครื่องบินมัน เดี๋ยวเครื่องบินเอา มันเอาเครื่องบินมาโฉบเราอีก จริงผมลงนุกแล้วก็ส่ง หุ่นยนต์เดินเข้าไปเก็บออตโตวาได้เลยนะ
I must go down, man.
โอ้ย พวกนี้อะไรเนี่ย สร้างนิวเคลียร์ก็ไม่ได้ <laughs> มีปัญหากับการขาดแคลนยูเรเนียม โอเค ทำอย่างนี้ไปแล้วกันนะ คือผมไม่อยากให้สร้างอะไรแล้วครับ คือเราจะจบเกมแล้วไง โอเค ลำนี้ลุยได้ลุย 1 2 3ยึดได้ก็ยึดเลยครับ ไปเลย bye bye โปรตุเกส เป็นมิตรกันมานาน แต่คุณไปก่อนได้ไง นึกว่าจะให้โปรตุเกสเป็นคนไปคนสุดท้ายนะเนี่ย แย่เลย fighter ลำนี้เดี๋ยวเราทำไงดี มีญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยเหรอ คือจริงๆผมยึด มาถึงไหม ไม่ถึงฮะ งั้นเดินมาตรงนี้แล้วกัน ส่วนตัวนี้ถอยไปก่อน โอเค ถอยก่อนครับ fighter เราก็บินไม่ได้ หลับไปแล้วกัน ไม่แคร์อะไรละ ลำนี้ทำไง ลำนี้เดี๋ยวส่งมาทางนี้เลย โอเค เรามี bomber อีกลำนะครับ ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้อง เรามายึดตรงนี้ก่อน โอเค เรียบร้อย แล้วเรามี jet bomber ใช่ไหม เราลงนิวเคลียร์ได้ถึงตรงไหน ไม่ถึงออตตาวาแฮะ ไม่เป็นไร เก็บเมืองไว้ครับ แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ก็สร้าง builder ออกมาแล้วกันนะ รถยิงคันนี้เดี๋ยวมาช่วยเมือง ช่วยยิงทางนี้แล้วกัน ส่วนคนนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆได้แล้ว เกาหลีนี่ยังไม่หมดอีกเหรอ ก็ไอเรือดำน้ำเนี่ย ส่งมาทำไม <laughs> โอเค เรามาถึงแล้ว รถถังเข้าไปจอดเลยครับ ยิงช็อตเดียวก็น่าจะแตกปะเนี่ย ไม่แตกฮะ ไม่เป็นไร โอ้ my god โอ้ดีนะเนี่ยมีหุ่นยนต์ช่วยกันไว้ <laughs> ไม่งั้นโดน fighter ยิงตุ้มตามตายหมด เอา unit ไหนตายเนี่ย อ๋อ builder ตายจาก การโดนกัมมันตภาพรังสี ไม่เป็นไรครับผมไม่แคร์อะไรแล้วคือ เหลือแค่นี้แล้วคือจริงๆอยากจะเดินเข้าไปตุ้มเลย ทีเดียวจบ
This, though best beloved, is another story of the high and far.
ไม่มีอะไรที่ให้ยูเรเนียมเราเพิ่มเลยฮะ ผม ยิงหน้ามันได้ไหมไม่ได้อีก เดี๋ยวเอา เรือเราแล้วเราก็ยึดเมืองนี้เลย เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราให้ missile cruiser เราเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเคเครื่องบินเราย้ายตำแหน่งมาตรงนี้ได้ละเยี่ยม ส่วนเรือลำนี้เราถอยออกมาก่อนครับเพราะว่า <laughs> อยู่ในกัมมันตภาพรังสีไม่ดีไม่ปลอดภัย โอเคเก็บเมือง แต่ละเมืองนี้ก็โอ้ยอยากจะได้คำสั่งกันเหลือเกิน ข้ามได้ไหมเนี่ย โอเคซ่อมสร้างให้เรียบร้อย นะจ๊ะนะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ย โอเค กดมั่วแล้วครับบอกเลย หุ่นยนต์เราพักผ่อนก็เลือดไม่เด้งเพราะว่าไม่มียูเรเนียมแล้ว ส่งตัวที่ยังแข็งแรงดีไปแล้วกัน จริงขี้เกียจแล้วอะคือ Shift Enter แล้วก็เอากองนี้มาลุยก็น่าจะหมดแล้วปะ เดี๋ยวผมส่งเข้าออตโตวาแล้วก็ กองนี้ก็ยึด2เมืองนี้ก็จบแล้วครับ <laughs> จริงๆเราซื้อเครื่องบินมาอีกลำก็ได้นะ ซื้อมาอีก2ลำก็ได้เนี่ย เงินมีเป็นหมื่น
If the enemy known, I never think of the future.
โอ เคครับ พูดแล้วก็ทำเลยดีกว่า เงินก็มี โอ้โห jet bomber ลำละ 1,400 come on สุดจัด โอเค ยึดเลย เก็บเมืองไว้ครับ โอเค แล้วเราก็ลุยต่อกับตรงนี้ ใช่ไหม เราโดดไปเลยได้ไหม โดดมาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเอ๋ แล้วก็เดี๋ยวหุ่นยนต์เราโดดถึงไง โอเค งั้นเดินมาตรงนี้ครับ Jet bomber เรายัง เอ้า ทำงานได้เหรอ ทำงานได้ก็ลงเลยครับ ออโตว่าไป proceed ฟิว ตูม เรียบร้อย turn ต่อไปเลย คือขี้เกียจมากดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็ turn ต่อไปผมก็เอาเครื่องบินมาโฉบใช่ไหม เกาหลีอยู่ไหนนะ อ๋อเขาเหลืออยู่เมืองเดียว อ๋อ เรือผมจะตายก่อนไหมเนี่ย ตายก่อนนะครับ ไม่เป็นไร ช่างมัน เกาหลี ผมให้ <laughs> คือไม่แคร์ละ เอ้า ผมก็ยังยึดได้9อยู่นะ อ๋อ ยังไม่ทันยึดเมืองนี้นะครับ ยึดเมืองนี้ก็เป็น10แล้วก็ ญี่ปุ่นก็เป็น11
No, my friends, you can never plan.
ไป เคลียร์ เคลียร์ได้ไหม เอ้า ไม่ได้อีก โอ้ย แย่เลย ญี่ปุ่นโดนยึดก่อนนะเนี่ย โอเค เรียบร้อย โอ้โห มันกินพื้นที่เยอะจังเลย ก็เดี๋ยวเราต้องค้ำญี่ปุ่นไว้5 turn ใช่ไหม น่าจะสบาย ก็เหลือ turn ถัดไปยึดเมืองนี้ ก็เกมแล้ว มาโฉบกันเข้าไป ดูหุ่นยนต์กับเรือใบครับ <laughs> ความแตกต่างนั้น ความแตกต่างนี้มันคืออะไรกัน หุ่นยนต์กับเรือใบ โอ้ my god มาอยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย โอเคครับยึดเรียบร้อย ปรบมือ กว่าจะจบ
Though its face may change throughout the ages,
<laughs> ศึกทางน้ำ อย่างน้อยก็ได้ ใช้เทอร์มอล
history is written from the hand of the victor.
นิวเคลียร์นะครับ ก็โอเคอยู่นะ แบบว่าถ้าเมืองมันห่างมันติดกันจริงๆเราก็สามารถใช้ลูกเดียวพังได้2เมืองอะไรอย่างเงี้ย
By your actions this day,
เอาเป็นว่าหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันนะครับกับการบุกของผมนะ
you ensure our people a glorious tomorrow.
<laughs> แต่ว่ากว่าจะพัฒนามาจนเริ่มบุกได้นี่ก็ปาเข้าไป 3-4 part เนี่ย ครับผม ก็มาดูกราฟกันหน่อยสิ เป็นไงบ้าง โอ้โห เราสร้าง ก็อย่างว่ายึดเมือง <laughs> ช่วงหลังนี่แบบยึดเมืองรัวๆเลย โอ้โห ไหนขอดูค่าวิทย์หน่อย สำคัญนะครับ ค่าวิทยาศาสตร์ Science เราก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นมากนะ มันก็มาพุ่งในช่วงท้ายนะ หรือผมเปิดที่ตรงนี้วะ ไหนขอดู War Declare ผมก็ไม่ได้ประกาศสงครามกับใครมากนะ ต้องมาดูตรงไหนเนี่ย Unit Q Unit Q อ๋อ มันก็เหมือนเราก็ลบมาตลอดนะใช่ไหม น่าจะเริ่มที่ประมาณแถวๆเนี้ย หลังๆนี่ก็คือ ไม่เรียกว่าสงครามแล้ว เรียกว่าการแบบฆ่าไล่ฆ่าล้าง อยู่คนเดียวมากกว่า <laughs> ทองเป็นไงบ้าง โอ้ ทองเยอะแล้วก็จ่าย ก็เหมือน City Capture ต้องดู City Capture ใช่ไหม นี่แหละ อันนี้น่าจะเห็นภาพสุดแล้ว เนี่ย ช่วงหลังๆก็แบบว่าบุกมาได้ที่แล้วนะครับ เนี่ย นั่นเราน่าจะเริ่มที่ตรงนี้ แบบว่า จับเมืองคนอื่นใช่ไหม แล้วก็จับได้นิดนิดนึงนะครับ แล้วก็สร้าง ยูนิตมาเยอะๆ แล้วก็รัวๆเลย บุกรัวๆ <laughs> ครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตาม Civilization กันได้ในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ